จะ ไม่สีแดงก็สีดำ
แต่ละคลิปมีแต่เสื้อสีแดง
วัดศาลาลอยเขียนแผนที่หล่อพระพุทธคุณ อืมครับผม อืม อืม วัด
ครับแล้วมาวัดมาฟังธรรมเป็นต้น คนหนุ่มของเรานี่ ตอนนี้พระก็อยู่ประจำที่กันเพื่ออำนวยต่อการเล่าเรียนสั่งสอน เกินวันพระเลยเลี้ยงพระ แล้วก็เมื่อเลี้ยงพระแล้วก็จะได้โยมรับศีลและได้ฟังธรรมด้วย ก็จะได้รับการศึกษาด้วยพระก็
องค์ท้าว บูชาพระยานาคพระมุจลินที่วัดศาลาลอย ประทานพรณส่วนนั้น ครับพ่อแม่
เอาละครับต่อไปนี้ก็เราก็เริ่มชีวิต
ไม่หรอกนะกันเปิดเครื่องเสียงเอามากกว่า
การศึกษา กันไปแล้วก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย ได้ก้าวหน้าประสบผลสำเร็จในการศึกษาทั่วกันแล้วก็ให้การศึกษานี้ก็เป็นทุนต่อไปเป็นพื้นฐานให้ท่าน
โอ้
มีชีวิตที่เจริญงอกงามในความสุขทั้งตนเอง โยมพ่อแม่ที่ตั้งใจอุปถัมภ์การบวชครั้งนี้โยมปู่ย่าตายายญาติมิตรทั้งหลายตลอดจนกระทั่ง เพื่อนร่วมชาติร่วมโลกทั้งหมดขอให้เป็นสุขร่วมกันก็ขออนุโมทนาทุกท่าน เดสุราปริยะ
ในคลิป บรรยากาศน้ำตกวัดศาลาลอย อืม
กัดว่าไอ้แก้มว่า
ตูนตูนอ้าวต้นไม้หาย เรียกว่า
รัฐบาลก็พุทธศาสนาก็ไม่มี การสืบต่อมาอาจจะไม่ได้เจริญรุ่งเรืองอย่างนั้นก็ได้ ก็เลยเสนอรัฐบาล ทุกคน เมื่อพระสงฆ์นี้ปฏิบัติตามพระวินัยนี้เมื่อถึงวันนี้
วัดศาลาลอย
กิจกรรมต่างๆก็เลยเกิดมีขึ้นมา เพื่อปฏิบัติเป็นไปตามพระวินัยนั้น จุดประสงค์ในการปฏิบัติทำกิจกรรมการอธิษฐานศึกษาเตรียมการต่างๆพุทธบริษัท ได้รู้ได้เห็นก็มาร่วมมือเพราะว่าพุทธบริษัทวัดภูเขามันสมบูรณ์ ก็มาอุดหนุนมาร่วมมาจัด
นะโมพุทธายะ
ต้องล้อว่า พระอธิษฐาน
ปุตตะกาโมละเมสุตัง
มาบ้าน
ธนกาโมละเวธนัง
พระไม่มี
อัตถิกาเยจายะยายะ
อธิษฐานเพื่อจะทำไว้ความตั้งใจว่าจะทำอะไร
เทวานังปิยตังสุตวา
คิดว่าจะทำแน่ลงไป
อิติปิโสภควา ยมราชา